สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พอพอก็บ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ ทางช่อง YouTube โพนป่าไผ่ชาแนลและก็ Facebook บ่าวกระโดนครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าของวันพฤหัสบดีที่หกครับพี่น้องครับของเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศยามเช้าณตอนนี้หกโมงกำลังเคิงครับพี่น้อง อากาศนิ่ง อากาศนิ่งเป็นก้อนขี้ฟ้า หนาเลยครับพี่น้องครับ ลักษณะแบบนี้ คิดว่าน่าจะมีฝนครับพี่น้อง แต่ภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าฝนเดือนสามเนาะ เดือนสามฝนตกค่ำดอกบักม่วง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับนี่ดอกบักม่วง ฝนตกค่ำดอกบักม่วง บักม่วงอยู่หน้าปีนี้ก็คือสิได้กินหน่วยอยู่ครับพี่น้องครับ ก็มีหน่วยปลาไปอยู่ มีต้นเดียวนี่แหละพอได้กินครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ก่อนจะไปทำการทำงานครับพี่น้องครับ น้ำสาเฮาก็เดือนกุมภานี่โอ้ลงเคิงกายเคิงนะครับพี่น้องนี่ แต่ฮอด ช่วงกุมภามีนาเมษาพฤษภา โอ้ น้ำสิบ่บกคักบ่ได้ฮอดเมษา บรรยากาศยามเช้าอยู่ทางทุ่งไร่ทุ่งนาครับกับบ่าวกระโดน พอดีเอางัวสิเอางัวเอาควายออกลามครับพี่น้องครับเอางัวเอาควายออกลาม ก่อนจะไปหาเหตุการณ์เหตุงานเนาะ พองัวควายบ่ได้เอาเข้าบ้านครับพี่น้อง งัวควายบ่ได้เอาเข้าบ้าน เอาลามไว้อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ลามนำทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้แหละครับ แต่ว่าก็เป็นลมเอื่อยๆเฉยๆอยู่เดะล่ะ ถามว่าเอาบ่บ่เอาครับพี่น้องอากาศเย็น เย็นน้ำหมอกยามเช้า ถ้าเอาก็นี่ อบอ้าวเนาะอบอ้าว ภาษาไทยว่าอบอ้าว ภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าฮ้อนอ้าวครับพี่น้อง ถ้าฮ้อนอ้าวเข้าคักๆนี่อาจจะมีฝนเด้นี่ แต่ว่านี่เบิ่งเบิ่งลักษณะแนวนี้อาจจะเป็นฝนตก ฝนตกทางอื่นครับ ฝนตกทางอื่นนี่สังเกตเบิ่ง น้ำหมอกแห้งพี่น้องหมอกไหล อากาศยามเช้าครับ รักษาสุขภาพกันนำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ยามเช้าๆ สิเอางัวควายออกล่ามครับ ออกล่ามแล้วก็จะไปหาเหตุการณ์เหตุงานพี่น้อง ล่ามแถวนี้แหละครับล่ามแถวหน้านี่แหละบ่ไปไกลดอก ล่ามเล็มหญ้าเล็มยูแถวนี้แหละ อ่าโอ้ ไปไกลบ่ได้ ยากคน เบิ่งให้ ยากคนเบิ่งงัวเบิ่งควายให้พี่น้อง รักษาสุขภาพกันนำครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ